ไอ้นั่นนะเราเพิ่งมา
ยายจันนะ
เออ
แม่อีจันนะบอก
ป่านนี้ถึงเห็นหน้านะน้องตองสวัสดีค่ะ โอ้ไปไหนมา
ไปทำงานกับพ่อ
ไปทำงานกับพ่อ โอ้ เลิกงานแล้วเหรอ
ค่ะ
เลิกงานก็มาเล่นกับเพื่อนเป็นงานอยู่บ้านขวสูงเด้
เขาก็หมดนะ มาเลี้ยงหมด
ดีนะคะ ตอนนี้มาดู โอ้กีดอยู่บ่ลูกนี่ เดี๋ยวเบิ่งยับมาเหอะกันเด้อตอนนี้กองเชียร์
8 7
ไปทำบ้านพ่อใกล้เสร็จแล้วบ่ลูก
น่าจะได้แล้วค่ะแต่ว่า
อ๋อ
วันอยู่
เอาแล้วพรุ่งนี้จะได้อยู่เอาบุญกับเขาไหมเนี่ย บ่โอ้พรุ่งนี้พ่อหยุดบ่ โอ้พ่อหยุด1 วันบ่ลูกพรุ่งนี้น่ะ โอ้ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะน้องตองก็จะเสียสมาธินะคะในการนับ <laughs> ดูเด็กๆนะคะ เล่นกีฬากัน
8 9 มันจะเท่ากันไม่ได้
ตาใครทีนี้ตาตองเหรอ เออนะคะก็ไปทำงานกับลุงวางนะคะ กลับมาก็มาเล่นกับเพื่อนๆนะ มันยาวไป
4-1
ไม่ฮอด <laughs>
2-4 3-4
ข้ามแล้วข้ามแล้ว โอ้มีห้ามซ้ำ
5-3 6-3
ข้ามเฉยบ่
4-6 7-4 8-4
เรียงแรงหน่อยสิมันโดนเหล็กนะ
9-4 อีกลูกหนึ่งนะ เกม
เกมแล้วเปลี่ยนรอบ พี่เบนซ์เนี่ย ยาวกับเตี้ยนะคะทุกคน คนหนึ่งยาวยาวคนหนึ่งเตี้ยเตี้ย <laughs> เสริมเท่าไรก็ไม่ขึ้นอ้วนเอ้ยออกข้างนะทุกคน เอ๋ย นี่ค่ะมาดูยายแตงโมก็ขนมาเต็มรถเลยนะทุกคน นี่กล้วยของยายแตงโม แล้วก็เตรียมไป แต่ไม่ได้ไปส่งนะเพราะว่ายายแตงโมก็ช่วงนี้ก็ยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ก็ให้แม่ค้ามารับที่บ้านนะคะ เจอคู่แท้ เอ้ย เจอคู่แท้แล้วทีนี้ เอาอ้วนเอ้ย ออกกำลังลำกายอย่างนี้ก็ยังไม่จ่อยเลย เดี๋ยวกรรมการ
ออกกำลังกายมากินโค้กกินเป๊ปซี่มันจะผอมได้ยังไงล่ะ
ก็จะกินสิ
ขาดน้ำตาลในเลือด
ชี้มาแล้ว พลอย พลอยโทรศัพท์ตริ้งตริ้งมาแล้ว <laughs> ตึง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 มาแล้ว ของตองหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะเสียงมันเสียงของหนูคนเดียวเลย
เสียงโทรศัพท์โอ้ย
ไปนั่งไปรอ ข้าว
โอ้ชี้ก็รอเข้ารอบแล้วลูก
เอา พี่เป็นทำไมใส่เสื้อกลับด้าน
โอ้ยยกยะถุง
แฟชั่นเบา โอ้เมื่อเรามาต้อง
ไปไหน
บ่ ชอบกินตำหุ่งใช่เหรอ
โอ้กล้วยนี่เนาะ
เต็มรถหนึ่ง
คือรีบ
<laughs> กล้วยหน้าแรง
กล้วยอันนั้นจะเอาอยู่บ่
นี่ฮะ อันนี้ก็เต็มอยู่แล้วเฮ้ย นี่มันน้อยคือน้อยฮะเต็ม
กล้วยหอมส่งนะ มันได้เครือหนึ่งพอบันบัก
กล้วยหน้าแรง
เดี๋ยวไปบักมาให้ก่อน
<laughs>
เอาพี่
ไม่เป็นชุดถ่ายอากาศทั้งเมื่อกี้มันอ้ออะไร
ไม่เห็นแกลืมอ่ะ
นับแม่ชี้นับแม่
ชี้นะมาไม่รับไม่ได้เข้ารอบมันน่ะ
นับแม่ชี้
เขาฟรีเขาจะลืมมันน่ะ <laughs> พี่เบนซ์เริ่มหมดแรงแล้วพลอย เอ้ย หมดแรงแล้ว ไม่มีแรงวิ่งแล้วพี่เบนซ์อ่าน <laughs> โอ้
โอ้ย8-4
โอ้ค่ำแล้วก็ยังหอนอยู่
8 เท่า
5 โมงยังร้อนอยู่เลยทุกคน ที่ไหนๆร้อนเหมือนกันไหมเนี่ย
เย้มือแรงนะโอ้ยลอยดิ
<laughs> ค่ำห้าบัดกินข้าวแรงกับเผื่อเด้บ่ตื่นเช้ามาข้าวแรงกับเผื่อเด้ อ่ะยังว่า แต่บรรพบุรุษเฮาจักพากินข้าวหลายเวลาไอ้เผื่อเนาะ <laughs> เนี่ยพูดหยอกกันนะทุกคนเนาะ บรรพบุรุษพากินข้าว3 เวลาก็ต้องกิน3 เวลารอบชี้แล้วเอ้ย ย้อมย้อมหน่อยนะเบน <laughs> ย้อมย้อมหน่อยนะเบน อย่ารังแกผมนะพี่เบน โอเค เอาย้อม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 เอ้ย <laughs> อาชีสู้เขาชีสู้เขา <laughs> ขอโทษ เดี๋ยวผมโตกว่านี้เหอะ เออ เออ
3-1
เอ้ย
ระวังสะดุดรองเท้านะ ระวังสะดุด
พากันนอนแล้ว มันร้อนเนาะ อาชิสู้เขาอาชิสู้เขา
5-3
โอ้หน่อยตึงแท้ โอ้หน่อยตึงเต็มแท้ป้าหน่อยเพื่อนน่ะ โอ้ลูกงามมาก
1 2 3 4 5 5 หวี
โอ้ ลูกเต็มเลยอ้วนอ้วนเลย
ลิงก็ลองที่สาวก็น้อย
แบ่งเอาลองคือสาวซ้ำน้อยเพื่อนหันละ นะคะก็อาชีพของยายแตงโมเนาะก็ทำมาเรื่อยๆช่วงนี้ก็ถึงจะไม่สบายก็ต้องทำนะคะแต่ก็แกก็
ยายอุ่นกับนอน
ยังชั่วขึ้นเยอะแล้วนะ เราไม่ทำก็ไม่ได้กินนะทุกคนก็ต้องสู้นะคะ
8-4
โอเคค่ะ
ข้ามไหม
3 5 8